ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาดูเจ้าหนึ่งครับที่อากาศสดใสนะครับนี่หรือว่าเรียกว่าฟ้าหลังฝนนะครับเนาะวันนี้มีฝนตกโปรยปลายมา ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับฝนเหมาะขนาดครับผมมีลมมีอย่างครับเนี่ยครับเหมาะขนาด ครับวันนี้เรามาดูสภาพบรรยากาศแต่เช้านะครับ นี่ตะวันเริ่มขึ้นแล้วนะครับเนาะ ครับการ <coughs> ดูบรรยากาศทั่วไปนะครับเนาะ ฝนตกแล้วนะครับเนาะ ต้นมงต้นไม้ดีอกดีใจหมดนี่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 ปลูกมะน้ำแก้วนะครับปลูกฟักแก้วฟักทองนะครับรอ รอเฮ็ดโคนมันออกนะครับ <laughs> เดี๋ยวมีอย่างเซอร์ไพรส์แน่ๆครับเพราะเรานี่มีฝนแล้วครับเนาะ ครับ นี่การทำจุ่มพวกนะครับพระเจ้านะครับเก็บบรรยากาศนะครับเนาะนี่ล่มลมมองก่อนนะครับเนาะนี่นะครับ สอน สอนลูกหาปลาดีกว่าติดยาและเล่นเกมนะครับนี่ล่มเนี่ยครับเนาะ ครับชีวิตคนเรามีล่มพองลุกพองนะครับ ถ้าบอกบ่มีคำว่าล่มมันก็จะมีคำว่าลุกนะครับเนาะ ครับนี่เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันหลายๆคนหลายๆพื้นที่โดนพายุนะครับเนาะ พายุฝนฤดูร้อนนะครับ ก็สู้กันต่อไปครับ <laughs> หลายคนต้องรอเปิดเอาตังค์มาให้หลายคนผิดหวังบ่ได้สักตังค์ห้าปันครับจริงๆรัฐบาลต้องให้หัวละสามปันทั่วประเทศครับพอคนไทยมีทั้งหมดอยู่ เจ็ดสิบเจ็ดล้านคนนะครับเนาะคนละสามปันสามปันจบข่าวครับบ่ต้องไปเดือดร้อนวุ่นวะวุ่นวายกันอย่างปัจจุบันนี้นะครับเนาะนี่เจ้ามาเขาก็มาเริ่มกันทำมาหากินกันต่อไปครับสู้ต่อไปครับสู้ชีวิตนะครับเนาะ ครับวันนี้จะปลูกต้นไม้นะครับนะต่างๆนะนะ นี่ครับปัดตัดมาดูผักปังม่วงนะครับ นี่ผักปังของแต้สีม่วง <laughs> นี่นะครับ เนาะใครก็ได้กิ่งพันธุ์ก้ามันนะครับมาดูมาแบ่งปันไปได้นะครับเนอะหลังจากโควิดหายนะครับนี่นี่ตะวันก็เริ่มขึ้นแล้วครับเนาะ นี่ต้นเงาะต้นไม้อย่างนะครับรอเห็ด เห็ดมันออกอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าฝนมันตกหนักแตกคอนะครับ หลังจากเขา ได้ทำ <coughs> การทดลองมาลองผิดลองถูกมาเยอะนะครับเนาะเราก็มีผลงานด้วยครับเนาะ นี่จะเป็นถังมักหัวเจื้อเห็ดโคนผมหมดนะครับนี่ นี่ฝนตกนะครับ นี่เต็มถังอยู่นะครับเนาะน้ำฝนนะครับเนาะ ฟ้าน้ำฝน นี่ครับ ตกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับเนาะตกดีตกงามนะครับเป็นว่านะครับวันก่อนนี้เอาฝนมาฝนล้มมาเบานะครับอาจารย์ <laughs> ก็ฝากไว้ดูบรรยากาศทั่วๆไปนะครับเนาะ นี่ไข่นะ <coughs> ไข่เป็ดนะครับ นี่นี่นี่ไข่ นี่ไข่เป็ดนี่ไข่ไข่หลอดครับกันน้อยเดียวพอละ นี่ครับไข่หลอด นี่ครับ ครับก็คงฝาก ใครมีคำถามอย่างนะครับใครที่เอาหัวเจื้อจากผมไปนะครับท่านช่วงนี้ท่านก็ฮื้อแนมนะครับมีมีฝนแล้วนะครับเนาะ นี่ครับปลูกผักปลูกไม้มีทุกอย่างนะครับเนาะ ครับ เออตะกี้ลืมลืมลืมดูว่า เมื่อวานนี้นะครับดูตัดมานี่นิดนึงเมื่อวานนี้เป็นวันพญาวันนะครับเนาะ เพิ่งมาวันเดียวเนี่ยเข้าเข้าลังผมเนี่ยครับห้าลังนะครับเนาะ โอ้เป็นอย่างที่สุดยอดนะครับการทดลองนี่ครับนี่หมาเข้าละ นี่ครับนี่เข้าหูนี่ครับนี่ผึ้งนะครับ นี่ครับเนาะเนี่ยการเลี้ยงผึ้งดีจะได้นะครับ นี่ครับก็คือเอานอกดาวมาวางไว้แบบไหนครับเมื่อเพิ่นก็เข้าหูเข้าอย่างนี้ครับเนาะ เนี่ยการทำนอกดาวปีนี้ได้ร้อยกว่าขวดนะครับน้ำผึ้งนะครับเนาะ นี่นะครับตามธรรมชาติผสมเกสรดอกไม้ให้นะครับเนาะ นี่เบอร์โทรผมนะครับเนื่อใครสนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องเห็ดนะครับเห็ดธรรมชาติ นี่นะครับมาไม่เจอโทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด หก เก้า สองนะครับครูเจี๊ยบพารวยนะครับรวยในวันนี้ก็คือรวยความสุขก่อนนะครับเนาะ ครับเงินทองแบบนี้เดี๋ยวหาเอานะครับบ่ต้อง <coughs> ไปซีเรียสมันครับหลายคนนี่เครียดมากนะครับเนาะ นี่ครับหลังจากเขาปลูกผักปลูกไม้ นี่ปลูกหมดนะครับเดี๋ยวรอที่ขึ้นมาก็จะเป็นเห็ดนะครับเนาะ เห็ดก็จะขึ้นมานี่นะดูน้ำฝนนะครับตกหนักอยู่นะครับเนาะ ครับก็คงจะฝากคลิปเหมาะๆไว้นะครับหลายๆคน มาลองมาเฮียนหู้ดูนะครับเนาะ ครับปีนี้ก็จะมีเห็ดถอบนะครับเห็ดถอบเห็ดแดงเห็ดลมเห็ดดาน ขึ้นยางนาด้านหลังนะครับเนาะเข้าปีแล้วมันออกแล้วนะครับเนาะ ครับ หรือว่าใครสนใจนอกดาวผึ้งนะครับหรือว่าโกนผึ้งน้ำปุ่นนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะก็มี แบ่งปันนะครับเนาะ แบ่งปันไว้ นี่มันมือเสือนะครับได้ฝนได้อย่างมา ก็ออกจากดินมาครับนี่นี่มันมือเสือนะครับนี่นะครับเนาะ ถ้าว่าใครใครได้กากาไม้นะครับเนาะตีใส่หัวเจือเฮ็ดไปหมดเลยนะครับนี่ นี่นะครับดูนักบนักเนาะเต็มนี่หมด นี่จะเป็นกาเหียงก็เหียงก็ตึงนะครับเนาะ ครับ นี่กาไม้กาบกอกหน้ามียางนามีอย่างมีนะครับเนาะก็คงจะฝากคลิป เหมาะๆไว้นะครับสวัสดีครับผม